สวัสดีครับ ผมเกียรติกร DIY เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จัก wood screw สกรูเกลียวปล่อยสำหรับงานไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหาหรือว่าทำเกี่ยวกับงานไม้อยู่นะครับ อยากให้ลองดูตัว wood screw ตัวนี้นะครับ เป็นสกรูสำหรับงานไม้ ก่อนชมคลิปนี้หากเพื่อนๆท่านใดชอบหรือถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องผมได้นะครับ สกรูที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็น wood screw สกรูสำหรับงานไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยที่ผมเลือกใช้ตัวนี้ เป็นแบบชุบซิงค์นะครับ ซึ่งจะ ทนสนิมมากกว่าแบบนิกเกิลถึง 10 เท่าเลยนะครับ แล้วก็เกลียวนะครับจะแตกต่างจากสกรูเกลียวทั่วไปสกรูเกลียวธรรมดานะครับ เกลียวของสกรูเกลียวธรรมดานะครับ มันจะเป็นเกลียวแบบละเอียด แต่ถ้าเป็นของ wood screw นะครับ เป็นสกรูสำหรับงานไม้โดยตรงเกลียวจะหยาบแล้วก็ มีปีกที่กว้างนะครับ องศาเกลียวนะครับก็แคบลง ทำให้การยิงยึดกับไม้นะครับ สามารถยึดติดได้ แน่นรับแรงดึงได้เยอะนะครับ แตกต่างกับสกรูเกลียวธรรมดามากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาลองยิงดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตัว wood screw นะครับก็มีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ เคลือบนิกเกิลจะเป็นสีกล่องสีเทา ถ้าเป็นเคลือบซิงค์แบบที่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็นกล่องสีส้ม มีหลายขนาดให้เลือกนะครับ มีตั้งแต่ขนาดสั้นไปจนถึงขนาดยาวเลยนะครับ แล้วก็มีเบอร์ให้เลือกประมาณ 3 เบอร์นะครับ ตัวที่ผมเลือกใช้บ่อยๆ ก็คือเบอร์ 7 มี 3 เบอร์ที่ขายนะครับ ที่ผมเข้าไปดูนะครับ มีเบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8 นะครับ แต่ผมเลือกใช้บ่อยที่สุดก็คือเบอร์ 7 ส่วนมากจะใช้ที่ความยาวประมาณ 1 นิ้วถึง 2 นิ้วนะครับ ส่วนตัวเบอร์ 8 ที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 8 2 นิ้วครึ่งกับเบอร์ 8 ยาว 3 นิ้วนะครับ ตัวเบอร์ 8 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ บรรจุมาในกล่องจำนวน 500 ตัว แต่ถ้า ไม่เกิน 2 นิ้วจะบรรจุมาในกล่องเนี่ย กล่องละ 1,000 ตัวถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆไปซื้อสกรูเกลียวปล่อยตามร้านธรรมดานะครับ เขาจะแพ็คมาแบบนี้นะครับ ถุงหนึ่ง20 บาทได้ประมาณ 20 ถึง 50 ตัวนะครับ แต่ถ้าขนาดเล็กแบบนี้มันจะได้ประมาณ 50 ตัว 20 บาท ซึ่งถ้าเราทำงานเยอะๆบ่อยๆนะครับ มันก็ไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเราซื้อแบบกล่องเป็นของ wood screw นะครับ ราคาถูกได้เยอะมากๆเลยนะครับ ได้จำนวนตั้ง 1,000 ตัวนะครับ สามารถใช้งานได้เยอะมากๆนะครับ คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียแล้วก็ใช้ไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเจ้าตัว wood screw สกรูสำหรับงานไม้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือว่าแปะลิงก์ไว้ในโพสต์นี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจลองเข้าไปเลือกดู เลือกชมหรือว่า สอบถามทางร้านเขาได้นะครับ ทางร้านเขาให้คำแนะนำดีแล้วก็มีรีวิวในเพจสำหรับคนที่เคยใช้งานด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมมาลองยิงให้เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่างสกรูเกลียวธรรมดากับ wood screw สำหรับงานไม้นะครับ อีกอย่างนะครับสำหรับ wood screw สกรูสำหรับงานไม้ตัวนี้นะครับ บริษัทเขาเป็นบริษัท ส่งออกขายอเมริกาแถบยุโรปด้วยนะครับ ส่วนที่ไทยเนี่ยอาจจะหายากหน่อยแต่ มีเพจให้เลือกซื้อนะครับ ได้ง่ายๆเลยเข้าไปดูเพจที่ผมแนะนำได้นะครับ สำหรับคนไทยเนี่ยหาซื้อได้ง่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องหาซื้อตามร้านทั่วไปธรรมดานะครับ อาจจะหายากหน่อย ไปหาบางทีผมขับหาก็หาไม่ค่อยมีนะครับ ทีนี้สั่งในเพจเขาได้เลยนะครับ ส่งเร็วมากๆเลย ส่งเมื่อวาน วันนี้ก็ถึงนะครับ ถ้าจังหวัด ไม่ไกลมากนะครับ ส่งขนส่งเอกชนเนี่ยแป๊บเดียวถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงกันเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว 1 นิ้ว ของสกรูเกลียวปล่อยธรรมดากับ wood screw สกรูสำหรับงานไม้นะครับ ตัวนี้เป็นสกรูเกลียวปล่อยธรรมดา เดี๋ยวเรามาลองยิง ลงไปบนเนื้อไม้กันเลยนะครับ โดยผมจะปรับโหมดมาที่ เบอร์ 1นะครับ แล้วก็ ปรับมาเป็นแรงบิดที่ 20 ครับ แล้วก็มาลองยิงกันเลยว่าความแตกต่างมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้เป็น ไม้สนนะครับ ไม้เนื้ออ่อน เดี๋ยวเรามาลองยิง 1 นิ้วกันนะครับ การยิงยึดในครั้งนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแบบชัดเจนนะครับ ผมจะ ไม่ใช้แรงกดลงไปนะครับ แต่จะใช้ มือกดสวิตช์นะครับ เพื่อให้มันหมุนลงไปนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยครับ ดูฝืดๆหน่อยนะครับ ค่อยๆกินลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาลองกับ wood screw ตัวนี้นะครับ ขนาดเท่ากัน 1 นิ้ว ง่ายมากๆเลยนะครับ ดูมันจะลื่นกว่า ตัวสกรูเกลียวธรรมดานะครับเดี๋ยวลองสกรูเกลียวธรรมดาอีกรอบนึง แล้วก็มาลองตัว wood screw นะครับ ดูลื่นแล้วก็ เร็วกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงอีกสักขนาดหนึ่งนะครับ ระหว่างตัวธรรมดากับ wood screw นะครับ ขนาด 1 นิ้วครึ่งทั้ง 2 ตัว อันนี้ wood screw นะครับ สวยงามครับ ดูแตกต่างกันยิงลื่น ก็เป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เลือกดูไว้เป็นแนวทางสำหรับการเลือก ใช้สกรูเกลียวปล่อยสำหรับงานต่างๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดทำเกี่ยวกับงานไม้งาน DIY นะครับ แนะนำ wood screw สำหรับงานไม้โดยตรงแบบนี้จะดีกว่านะครับ เพื่อให้งานออกมามีคุณภาพแล้วก็ได้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมอาจจะรีวิวแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ ว่ายิงแบบนี้มันก็เหมือนกันถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้งานเองนะครับ จะรู้สึกถึงความแตกต่าง เวลาการยิงมันจะลื่น แล้วก็ ทำงานได้สะดวกมากกว่าตัวสกรูเกลียวธรรมดานะครับ ซึ่ง ผมก็หาสกรูเกลียวสำหรับงานไม้เนี่ยมานานแล้ว พอทีนี้ ได้ search ไปเจอใน Facebook นะครับ ชื่อว่า Wood Screw สกรูเกลียวสำหรับงานไม้ ตัวนี้ดีมากๆเลยเป็นตา แบรนด์ลิงแบบนี้นะครับ อีกทั้งยังเป็นมาตรฐานส่งออกขายอเมริกาทางแถบยุโรปอีกด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ